พี่แดงอ่ะประทับใจทัศน์มาก เพราะว่าเอ่อทัศน์เนี่ยลงพื้นที่ในประเด็นของ คนกลุ่มเปราะบาง คนด้อยโอกาส ทุกครั้งเลยจะต้องเจอทัศน์ แล้วก็ทัศน์เนี่ยเป็นคนที่มี หัวใจที่รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พอทัศน์ทำงานด้วยหัวใจที่ เอ่ออยากจะช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสที่สุดอะดังนั้นสิ่งที่ทัศน์ทำเนี่ยจึงลุ่มลึก เพราะว่า ทัศน์เป็นคนที่ เอ่อจับประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่คนอื่นไม่เข้าใจ นะคะแต่แต่ทัศน์สามารถจะเข้าใจได้ ค่ะพี่จึงจำทัศน์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทัศน์ลงพื้นที่เลย เพราะว่าหน้าทัศน์เขาก็ใสๆใจเขาก็ใสๆด้วย
ค่ะ
ดังนั้นพอเจอกันก็จะบอกอ้าวทัศน์มาอีกแล้ว ดีจังเลยนะคะ แล้วประเด็นที่ ทัศน์ทำเนี่ยมันทั้งมีความลุ่มลึก มีทั้งแหลมคม มีทั้งความเข้าใจ ทัศน์เขาเป็นนัก เรียกว่าผู้ที่มีเมตตานะคะ แล้วก็มีหลักมนุษยธรรม กับหลักสิทธิมนุษยชน เพราะถ้าเราใช้สิทธิมนุษยชนอย่างเดียวก็อาจจะแข็งแข็ง หรือเป็นเรื่องกฎหมายมากเกินไปแต่ทัศน์เนี่ย
อือฮึ
ทำงานด้วยด้วยหัวใจที่อ่อนโยนนะคะ
อือฮึ
อย่างกับผู้เฒ่าเนี่ยทัศน์ก็จะมีความเคารพผู้เฒ่าเหมือนลูกหลาน ดังนั้นประเด็นที่ทัศน์คุยกับผู้เฒ่าเนี่ย
อือฮึ
จึงเป็นประเด็นที่ผู้เฒ่ารู้สึก สบายใจเปิดใจ
อือฮึ
ที่จะคุยด้วย
ค่ะ
ในทุกเรื่อง ซึ่งอาจจะไม่มีใครสนใจแบบนี้
อือฮึ
นะคะ ดังนั้นพี่จึงประทับใจทัศน์แล้วก็ดีใจ ที่ทัศน์เนี่ยจับประเด็นของคนกลุ่มเปราะบาง
อืม
คนด้อยโอกาส
อือฮึ
ซึ่งทัศน์จะเจริญก้าวหน้าในทิศทางนี้ค่ะ
หลังจากที่ทัศน์ไปทำประเด็นเรื่องผู้เฒ่าไร้สัญชาติเมื่อเดือนธันวาแล้วเนี่ยค่ะ อ่า มันมี อิมแพ็ค อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
เอ่อคือ มีคนที่รู้จักโทรมาหลายคนบอกว่าอ้าวเห็นพี่แดง เอ่อทำงานประเด็นนี้นะคะ แต่ในส่วนของ ผู้บริหารเนี่ย
อือฮึ
ยังไม่เห็น รู้แต่ว่าจะมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม
อือฮึ ค่ะ
แต่ยังไม่เกิดการประชุม
อือฮึ
ทราบแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ย ได้ได้ดูได้เห็น แล้วก็ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ซึ่งพี่คิดว่าอาจจะต้องมีการทำข่าวประเด็นนี้ ซ้ำๆหมายถึงบ่อยๆ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนมุมไปบ้างนะคะ เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย
อือฮึ
ที่เอ่ออยู่ในสถานการณ์ปัญหาเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่า คลิปหรือว่าข่าวสารที่ออกหน้าจอไทย พี บี เอส ที่ทัดทำเนี่ยสามารถสื่อสารไปถึงระดับนโยบาย
ใช่
ของสภาความมั่นคงได้กันนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่า เอ่อ ตอนที่ข่าวค่ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คนดูเยอะมาก
อือฮึ
ถ้าไปออกรายการตรงประเด็นแล้ว
อืม
แล้วมาออกข่าวค่ำอีกเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะดูเพราะว่ากลางวันเนี่ยท่านอาจจะไม่มีเวลาดูเพราะติดประชุมใช่ไหมคะ
ตรงพลิกโปงข่าว ท่านจะ ค่ะ
ดังนั้นการออกสองครั้งก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก
อือฮึ
ค่ะ ก็ขอชื่นชมตัวทัศน์เอง แล้วก็ไทย พี บี เอส ที่เกาะติดเรื่องนี้ แล้วพี่คิดว่าเรื่องนี้จะต้องดำเนินการต่อนะคะอย่างที่อาจารย์แหววพูดไว้ว่าอาจจะต้องมีการเสนอกฎหมายฉบับใหม่
ค่ะ อืม
สำหรับผู้เฒ่าที่เป็นชนกลุ่มน้อย
อือฮึ
หรือผู้เฒ่าที่เป็นต่างด้าวทั่วไป
อืม
ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนานจนผสมกลมกลืนกับสังคมไทย
อืม อือฮึ
คนอาจจะคิดส่วนใหญ่มักจะคิดว่าอ่ะคนที่เกิดประเทศไทยต้องได้สัญชาติไทย มันไม่พอ
อืม
เพราะคนที่อยู่ในประเทศไทยมานาน แต่ไม่ได้เกิดในประเทศไทย
อืม
ผสมกลมกลืนกับสังคมไทย
อืม
สร้างคุณูปการให้สังคมในแง่ของ
อืม
มิติคุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรม
อืม
การมีชีวิตที่
อืม
สอดคล้องกับธรรมชาติ จึงทำให้ชุมชนนั้นๆเนี่ยสามารถรักษาป่าไว้ได้
ค่ะ
เพราะวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ อันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องสื่อสารออกไปว่าคนที่อยู่ในประเทศไทย
อืม
แล้วกลมกลืนกับสังคมไทยทำคุณประโยชน์ให้ประเทศไทย
อืม
ทั้งโดยทางตรงและโดยทางอ้อม มีลูกหลานเป็นคนไทยแล้วเนี่ย
อืม
เขาต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าเลือกเกิดได้ ทุกคนต้องอยากเกิดในประเทศไทยแน่นอน
อืม
เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่คุณภาพชีวิตดี
อือฮึ
เอ่อ คนไทยก็มีจิตใจที่เมตตากรุณาแม้บางทีอาจจะมีอคติบ้าง แต่ในส่วนนโยบายเนี่ยผู้ใหญ่จะยินยอมที่จะเปลี่ยนนโยบายแม้กระทั่งเสนอกฎหมายใหม่
ค่ะ
ถ้ามีการเสนอข่าวในประ